สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรหรือตลาดน้องแกอำเภอเมืองเจ้าเล็ดครับ เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ ที่สิบหก เดือนสิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ขออนุญาตมื้อนี้มัน <laughs> มาเสาร์โพด เลยมาไทยโซนกล้วยก่อนนะครับเพราะว่ามันสิแจ้งก็ทางโซนงัว นะครับพี่น้องชมบรรยากาศครับมื้อนี้นายหอยหน้าห่างกันหลายครับแน่นตะดึก เปิดเบิ่งบรรยากาศ รถนายห่างนะครับ
ฮัลโหล
หมู่คันใหญ่ๆ
เอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียนบค อ่าหนึ่งหกแปดเก้ากาฬสินธุ์ เอาถ้าได้ยินประกาศแล้วก็เอาเคลื่อนให้ผมจะเข้าเลยเด้อ เอาบค หนึ่งหก แปดเก้ากาฬสินธุ์นะครับเอาได้ยินประกาศแล้วก็เคลื่อนให้ผมจะเข้าด้วยครับ
สวัสดีอ่ะ
ครับ
แม่ลูกว่ะ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่แม่ม่านพร้อมครับ
แม่มันจะเดือนอ่ะ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน นี่ที่ลูกมันน่ะ เอออ่างๆครับสูงร้อยเท่าไรอ่ะ
ก็ร้อยสามเจ็ดสามแปด
ร้อย
สามเจ็ดได้หรอ
ร้อยสามสิบห้าบวกขึ้น เปิดมาจากบาท
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพันบาท
สองแม่สาม
อ่างๆ อืม ท้องพ่อใด
พอพุ่มโตครับพอพันอยู่บ้านนะครับ
อืม
บัตรบ่
อืม หน้าตาดีลูกของ อุ้ยหุยอยู่ อ่างๆครับ ต่อรองได้อีก
ต่อรองไหนครับ
มาจากไสเสีย
กาฬสินธุ์ครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้อง
ศูนย์แปดสี่ เจ็ดแปดหก แปดห้าหนึ่งสามหอยต้ากาฬสินธุ์ครับ
เอา เอามันมาได้หลาเด้อ
ครับ
สวัสดีพ่อลุง แม่ลูกวะ
ครับครับไปลูก
เปิดจักบาท
เปิดไว้สาวเกต
เศร้าเกียรติ ลูกผู้ให้ลูกแม่
ลูกปูลูกปูคนน่ะ
อืม ลูกผู้
ลูกปู
เปิดไปสองหมื่นเจ็ดครับลูกแม่ท้องว่างปะ
ก็ว่าง
อืมพ่อลุงไม่อยากใส่
ๆจากธรรมาสครับ
อืมสูงร้อยสามสิบไปแม่มัน เออ สองหมื่นเจ็ดต่อรองได้อีกเนาะพ่อลุงเนาะ
ต่อรองได้
เอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทรให้พี่น้องพ่อลุง
ศูนย์แปด
ว่า
สองหนึ่งห้าศูนย์ห้าสองเก้าสี่
เอามันมาเด้อครับเด้อ แม่เผือกแม่เผือก โอ้โครงสร้างดี แม่สาว งาม เปิดเจ้าบาทอ่ะ
เก้าสี่
ฮะ
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ โอ้แข้งขาก็ดีครับ ม้วนลึกขึ้น สองหมื่นสี่สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่ได้วัดเลย
เสีย สองหมื่นสี่ครับ โอ้โค้งสั่งดีอยู่ครับ สองหมื่นสี่ไผมักน้ำกล้วยเผือก หน้าตากะโก้อยู่ ต่อรองได้อีกนะอ่ะ
ครับผมนิดหน่อยได้นิดหน่อย
อ่ะฝากฝากฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเนี่ย
ไม่มีแล้วครับ
มาจากไหนก่อน
ไม่ได้ใช้โทรศัพท์มาจากแก้วครับ
มาจากสระแก้วโอ้งามนี่ครับ นี่ครับ
เก้าสี่ สองหมื่นสี่
สวัสดีครับมัน โอ้ใหญ่เธอเลย แม่ท้องคือแม่ จักเดือนแล้วอ่ะ เจ็ดเดือนโอ้สูงร้อยเท่าไหร่ ฮะ โอ้ใหญ่ครับอ่างดี เปิดจักบาทอ่ะ
สี่เก้า
เปิดสี่หมื่นเก้าอัตลักษณ์ได้ โอ้แข้งขาก็ดีครับเบิ่งข้าวใหญ่ สี่หมื่นเก้าพันบาท เบิ่งโตเบิ่งตนมัน ต่อรองได้อีก รับส่งพี่น้องน้ำวะ
ส่งอยู่ครับ
มาจากไสครับ
ละเอียด
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดเก้าหนึ่งศูนย์หกสี่
เอามันมันนะครับเด้อเอาไผมักน้ำขับใหญ่ๆนะนะ
ตั้งห้องครับ
อืม
ประกันห้อง
ประกันท้องความ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แม่ลูกขึ้นเดียว
เนี่ยแยกลูกครับ
แม่เอาจักบาท
สามหมื่นห้าครับ
เออผสมไปนี่
บอบอ
โอ้มาอ่างผักอ่างแนน
ใหญ่เลยล่ะ ลูกมัน ขายได้สองหมื่นกว่าเนาะลูกเถิก
โอ้ โอ้อ่างดีครับ นี่ ต่อรองได้อีก
ตัวรองไหนอยู่
เอาไผมักน้ำฝากเบอร์พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าเจ็ดหกสี่เจ็ดเก้า
เอามันมันครับ
ครับผมครับ มาจะเท่าตัวเลย
ว่าทำไมมาตะวันแก่งกุน <laughs> สวัสดีเสีย เอาเท่าไหร่นี่
นี่สามหมื่นสองครับเปิดไว้
สามหมื่นสอง
ตัวร่องอะไรครับ
ต่อรองได้อีก
เป็นพอพันธุ์นะครับตัวนี้
เออ
ลูกพ่อพันธุ์
ลูกไผ่
อันนี้ครับ ลูกเบิ้มจูเนียร์
อืมเบื้องหน้ากันนะให้เพิ่นเบื้องหน้ากันนะ
เอาดีๆครับ
อืม แข้งขาดี
สวัสดีครับ
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ครับผม
ฝากเบอร์
ศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่แปดสามสามเก้าเจ็ดครับเมืองสวงครับผม
อ่ามันมัน
ครับผม
พุทธว่าคือว่าไปบันจันทร์
ไม่ได้ไปครับผมเอาของที่ทางนี้อยู่ครับ
<laughs> มีกล้วยหลายโตดิ
คนหลายปะ กล้วยหลายดิโอ้ยวายอยู่เอากล้วยมาก
เออเออ
บนไม่ได้ไปนะครับ
อืม ไป
ครับผมโอเคครับ
พอยังก่อน สวัสดีอ่ะ อนาคตพ่อพันธุ์ใหญ่ๆ
ครับผม
เอาจากบ้านนี่
อยากได้ สามหมื่นหกครับ
สามหมื่นหกสายไหน โอ้
เทพบุตรครับใช่เทพบุตร
สามหมื่นสามหมื่นหกบอกว่า
ครับผม
โอ้อัตลักษณ์ได้ โอ้แข้งขาไหม สามหมื่นหกกับอนาคตพอพัน ต่อรองได้อีก
ได้นิดหน่อยครับ
เอาให้มักน้ำฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
ศูนย์แปดสองครับ
ว่า
หนึ่งสี่แปดศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งครับ
เอามันหมันครับมันหมัน
ครับผม
ไม่ได้ขายแล้วบ่เสีย เออ สวัสดีครับเสียแม่ลูกคือเดียวเด้อนี่
เดียวครับเดียว
แม่นี่
ตัวนี้สองหมื่นสามพันห้าครับ
ท้องไป
แยกลูกออก
แยกลูกสองหมื่นสามพันหาสูงร้อยสามสิบบวก
ยังมันผสมหรือเปล่า
อืมตัวนี้เด้
ตัวนี้ หมื่นหกพันห้าครับ
หมื่นหกพันหา เนี่ย
ก็แม่เท่าไหร่
สองหมื่นสามพันห้า
น้อย
ฮะ
ตัวน้อย
ตัวหน่อย หกพันห้า
อืม อืมห้อยเวียดเบิ้งครับ ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์ตัวเพิ่นเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่งแปดสองเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดครับ
อ้าวมันหมาเด้ออ่ะเด้อ
ลูกมันจะไปวะ ลูกมัน เอาเป็นเครื่องเลยป่ะ
<laughs>
พอได้ใคร
โอ้ลูกโผอยู่
หกพันกับสองพันนั่นเท่าไหร่มันสองตัวเลยบวกสี่หมื่น
ยังหกพันกับสองพัน
มองใคร
หกพันห้ากับสามพันห้าก็สี่หมื่น
หาพันไหนวะ
โอ้หน้าตาดีอยู่ครับลูกแม่
พอ สามพันขายบอกมันแพงแล้ว มันจอยเนาะมันจอยมันแพงมันแพง
ไป สวัสดีครับพ่อลุงขายหมดแล้วบ่
บ่มีมีแต่ของแม่สาวนี่
อ๋อ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีอ่ะ แม่สาวบ่นี่
แม่สาวค่ะ
อยากได้เจ้าบาทอ่ะนี่
อยากได้หมื่นหนึ่งพันจ้ะ
หมื่นหนึ่งพันแม่สาว
ผู้ใดอยากเลี้ยงกับมาเบิ่งเอา
น้อย แม่นครับ สูงร้อยเศร้าบวก หมื่นตัวไหนก่อน
หมื่นพันจ้ะหมื่นหนึ่งพัน
อ่าต่อรองได้อีกเนาะอ่ะเนาะ
ต่อรองได้จ้ะต่อรอง
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องเนี่ยอ่ะ
ศูนย์แปดแปด เจ็ดห้าสาม ห้าหนึ่งสองหนึ่งจ้ะ
อ่ะมันหมาได้อ่ะเด้อ
อ่า
Phải lao hứ mẹ tôi khi đêm đi đêm mất đó là.
สวัสดีอ่ะ แม่เดียวให้แม่ลูกด้วยนี่ ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้
ใช้ลูกมั้ย นี่บ่ เอาเจ้าบาทอ่ะนี่
อยากไปนะ
สองหมื่นเอ็ด
สองหมื่นเอ็ด นี่ลูกมันครับ ลูกแม่อยู่ สองหมื่นเอ็ด
สองพ่อมสี่หมื่นสองเสียว
เนี่ย สี่หมื่นสอง
สี่ตัว
สี่โตถือละ สองหมื่น เอ็ด กูละสองหมื่นเอ็ด นี่ครับพมนั่นกับพมนี่ ต่อรองได้อีก
แม่น
เอาฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
ศูนย์เก้าสอง
ว่า
เจ็ดสองศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าสี่
จากไสอ่ะ
ตะการพืชผล
เอามันหมานได้อ่ะเด้อเอาเรียกเอาครับ พมละสองหมื่นเอ็ด พมหนึ่งพมหนึ่ง พอพอลุงสวัสดีครับ
เมื่อเราบ่
ห้วย
ผมเอาง้อมาตัวเดียวแม่บ้าน
ขายแล้วบ่พ่อลุง
ขายแล้วครับ
ขายจักบาท
ขายสองหมื่นพัน
สองหมื่นพัน
เนี่ย เอาอีดีแล้ว มันยังไงลูกมันบ่ขายบ่ได้
อืม สองหมื่นพัน
ลูกน้อยมันเท่าไหร่ โอ้เราขายแล้ว เห็นปะ
เราขายเท่าไหร่
ขายลูกมันเอง
ขายสี่พันหนึ่ง
ใช้เท่าไหร่ อืม
ตัวไหนตัวนี้
ตัวนี้ ขายสี่พันครับ ขายขาดทุนขายไงเนาะ ขายก็ไล่ยาก <laughs> เฮ้ย ใส่ละลูกก็ได้ ลูกว่าตัวใดอาจตัวนั้นบ่ โอ้พุ่น ครบนี่เอาจากบาทนี่ อืม เนาะ โอ้อ่างๆนี่ขายแล้วครับติดกาแล้ว สวัสดีพ่อลุง เอาเจ้าบ้านแล้วนี่
สิบสองอยาก
หมื่นสอง
ห้องเลยสิ
แม่สาวห้องซื้อต่อรองอะไรอีก
ได้
เอา เพิ่นให้เจ้าบาทแล้ว
เขาให้หมื่นหนึ่ง
เขาให้หมื่นหนึ่งเอา
ของอยากได้พันหนึ่ง
เออขันจะได้ได้กำไรจะขายนะพ่อลุงเนาะ มาจากไสพ่อลุง
ร้อยเอ็ด
มีเบอร์โทรบ่
นี่
เอาว่า
ศูนย์หกสาม
ว่า
เก้าหกหนึ่ง สามสามสี่ห้า
เอามันหมาเด้อพ่อลุงเด้อ
มันสมเท่าไหร่ไงด้วย
สวัสดีพ่อลุง เอาเจ้าบ้านแล้วนี่หมื่นสองแม่สาวห้องซื้อต่อรองอะไรอีกเอา
สิบสองอยากห้องเลยสิได้เขาให้หมื่นหนึ่งของอยากได้พันหนึ่งร้อยเอ็ดนี่ศูนย์หกสามเก้าหกหนึ่ง
เพิ่นให้เจ้าบาทแล้วเขาให้หมื่นหนึ่งเอาเออขันจะได้ได้กำไรจะขายนะพ่อลุงเนาะ มาจากไสพ่อลุงมีเบอร์โทรบ่เอาว่าว่าเอามันหมาเด้อพ่อลุงเด้อ
สามสามสี่ห้ามันสมเท่าไหร่ไงด้วย
สวัสดีพ่อลุง
นี่ครับ
เอาจักบาทนี่
ว่าจะน้ำพันหกพันหาครับหมื่นหนึ่งหมื่นหกพันห้า
หกพันห้า แม่ท้องวะ
บ่ครับแม่ท้องว่างครับ
อืมแม่ท้องว่างเมื่อหกพันห้า
หมื่นหกพันหา เราเบิ่งครับเวียดเสียเขาเจ้าต่ออยู่
อืมเวียดต่ออยู่พระเจ้าเจ้าบาท
เพิ่นให้ห้าพัน
อืม
ให้หมื่นห้า
เอาพอได้กำไรก็ขายไปแล้วเฮา
แต่ว่าพ่อได้ก็สิขายออกอยู่แต่ว่าข้าวข้าวบอกกัน
เออ เออเอา เอาได้ขายดอกพ่อลุงได้ขายอยู่
เอางั้นขายเคเลยครับขายเคเลยนะขายเคเลยเราต้องกวาน
อืม เฮ้
โอ้ตายลูกกู นี่แหละพ่อเขาเฒ่า
สาธุขายไปนี่
เฒ่ามาแล้วมันก็ขายหมดแล้วพ่อ
สาธุเด้อท่านเลยขาย
ครับให้มีเงินเดือนกินคือกันพ่อมันชนนี่แม่เขาก็สบายเด้เขาบ่ได้ลำบากกับเพิ่นเด้
เป็นอย่างบุญอย่างคน
ครับเพิ่นมีเงินเดือนหกเจ็ดหมื่นพุ่นเด้พ่อ
<laughs>
เขาสิไม่กินเงินพันสองพันบ่ได้เด้ครับ
สาธุมันก็จิตต้องกันไปนี่ละ
เพิ่นก็คิดบ่เดียวก็ได้เด้
เอา
เฮามันวาสนา
แม่ลูกที่ลูกสาวสวัสดีครับสวัสดีครับ ใส่ลูกมันน่ะ
ลูกมันตัวนี้หน่อยจ้ะ
ขายแล้วยังตะแม่เตี่ยเอาเจ้าบาทลูกสาว
จ้ะ แมวเอาหมื่นเจ็ดห้าร้อยจ้ะ
หมื่นเจ็ดห้าร้อย อืมจักเดือนแล้วอ่ะ อืม สูงร้อยสามสิบบวกอยู่กับแมวมัน แข้งขาก็ดีอยู่ ตัวน้อยๆมื้อนั่นน่ะลูก
ขายแล้วจ้ะ
ขายหมดแล้วขายตัวจักบาทมื้อนี่
ขายตัวละเท่าไหร่
อืมอันมื้อนี้ได้ขายไปอัน เอาเท่าไหร่คมนี่
แม่ลูกแม่ลูกห้องหมื่นสองห้าร้อย
หมื่นสองห้าร้อย
ลดได้ค่ะ
รถได้รถบ่บ่เอาเอาคุ้ยเนาะ <laughs> เอาหมื่นสองห้าร้อยต่อรองนี่ลูกแม่หรือลูกกูล่ะ เอา เลือกเอาครับตัวนี้ขายลูกมาแล้วนั่นลูกมันขายเยอะบาทลูกมัน
ขายสามพันกว่าสามพันห้า
อืม เอาไผมักน้ำเลือกเอาแม่แยกลูก แม่ลูกฝากเบอร์โทรลูกสาว
ศูนย์แปดแปด
ว่า
ศูนย์สองห้าห้าสามหนึ่งศูนย์จ้ะ
เอามันหมานะลูกเด้อเอาไปย่างดอกอ่ะ พอจะเสียงมาใส่แล้วพอจะเสียงเงิน
เสียงส่งกลับครับ
ส่งกลับ
ร่างกายไว้
ร่างกายว่าให้เท่าแล้ว สวัสดีลูกสาวขายเมื่อฉีดเมื่อแล้วนี่
เบิดแล้วจ้า
ขายตัวจักบาทมุน
ตัวละหมื่น
อืมแม่นี่ดิ
แม่ลูกข้าวกู
ใช้ลูกมันล่ะ
ลูกมันหลอก
อืม นะลูกสาวได้ขายเมื่อแล้วมัน
เจ็ดพันอยู่นี่เราแปดพันนี่
แม่ลูกเผือก ลูกผู้
ครับผม
เปิดจักบาทอ่ะ
สี่หมื่นกว่าครับ
กลัวจักบาท
กว่าเจ็ดพันครับ
อ๋อสี่หมื่นเจ็ดแม่ผสมไป
แม่มันเขาทับเหรอครับ
อืม สูงฮอดร้อยสี่ไปนี่
บ่ครับร้อยสามสิบกว่าครับ
อืม ต่อรองได้คือเก่าไผมักสายเผือก
จากมันบ่เปิด
แยกวะ
แยก
แมวจักบาท
แม่สามกว่าครับ
ลูก
ลูกหมื่นกว่า
เอาไผมักน้ำฝากเบอร์จาก
ศูนย์หกสาม
ว่า
หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สองสามหนึ่ง
เอาปันปานเด้ออ่ะเด้อ ไม่ขายแล้วว่าอ่าน
ขายแล้วครับ
ขายจักบาท
ขายสามหมื่นห้า
แม่ลูกบ่
แต่เมียมันครับลูกมันขาย หมื่นหนึ่ง
ผสมท้องแล้วบ่นี่
แม่ครับ
โอ้อ่างดีครับ ขายสามหมื่นเท่าไหร่
สามหมื่นห้า
อืม เนาะ อ่างอ่าง นี่คือบรรยากาศตลาดนัดส้นกล้วยของตลาดน้องแกเลยครับ เมืองคือคัก คลิปนี้ฝากตอนพี่น้องสำเนียงนะครับ ขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขอยู่สุขกินเย็น ได้เงินได้ทองสุขทุกคนสบายดี